วันนี้ธรรมะที่เอามาให้กับพวกเรา แต่เหมือนจะเข้ากับยุคสมัยพอสมควร ก็เลยเอามาให้พวกเราได้พิจารณาดู เพื่อจะเกิดประโยชน์ในการที่เราจะตั้งอกตั้งใจกระทำความเพียรตั้งหน้าตั้งตาประพฤติไม่ถอยหลัง เลยตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าทำความเพียรแข่งกับภัยในอนาคต ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคต5ประการเหล่านี้ ก็ควรที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ภายในอนาคต5ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้เรายังเป็นหนุ่มแน่น ยังมีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มอันเจริญยังตั้งอยู่ในปฐมวัย แต่ถึงกระนั้นก็มีสมัยที่ความชราย่อมจะถูกต้องกายนี้ ก็ผู้ที่แก่เฒ่าแล้ว ถูกความชราครอบงำแล้ว จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและป่าชัดก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้ว แม้จะแก่เฒ่าก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่หนึ่งนี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ข้อภัยในอนาคตข้อแรก ภัยคือความชรา มีใครเดินทางมาถึงภัยข้อนี้แล้วบ้าง และเป็นอย่างที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ว่า พอถูกความชราครอบงำจะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ทำได้ยากขึ้น จะไปเสพเสนาสนะอันสงัด คือพวกป่าและป่าชัดก็ทำได้ยาก เป็นอย่างนั้นจริงไหม นี่คือภัยข้อที่หนึ่ง ถ้าใครยังไม่ได้มาถึงภัยข้อที่หนึ่งก็ต้องเร่งทำความเพียร ส่วนใครที่มาถึงแล้วก็ยิ่งต้องเร่ง เพราะเราภัยมาจวนตัวแล้ว ต่อมาภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้เรามีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง ประกอบด้วยไฟธาตุสำหรับย่อยอาหารสม่ำเสมอ ไม่เย็นนัก ไม่ร้อนนัก พอปานกลาง ควรแก่การบำเพ็ญเพียร แต่ย่อมมีสมัยที่พยาธิคือความเจ็บไข้จะถูกต้องกายนี้ ก็ผู้ที่เจ็บไข้อันความป่วยไข้ครอบงำแล้วจะมนสิการถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าชัด ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้วแม้จะป่วยไข้ก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่สองนี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ตอนนี้ใครอาพาธน้อยอยู่ก็โชคดีไป แต่มันจะมีสมัยที่ความป่วยไข้ครอบงำเรา เมื่อความป่วยไข้ครอบงำแต่ใส่ใจหรือมนสิการคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ทำได้ยาก ตอนนี้ใครเจอภัยข้อนี้แล้วก็ต้องเร่งความเพียรให้มากขึ้น ใครที่ยังไม่เจอก็อย่าเพิ่งประมาท ก็สังเกตว่าช่วงนี้โรคระบาดนะหลักๆก็ตอนนี้มีอยู่2โรคใหญ่ๆไม่โควิดก็ฝีดาษลิง ช่วงนี้หน้าฝนก็มีไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่โรคภัยไข้เจ็บมีเยอะมากที่มีโอกาสจะมาถึงกายนี้ทำอย่างไรตอนนี้เรายังไม่ได้ป่วยไข้มากเพื่อไปถึงสิ่งที่เรายังไปไม่ถึงเพื่อให้บรรลุสิ่งที่เรายังไม่ได้บรรลุ ข้อที่3ภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้ข้าวกล้างามดีบิณฑบาตก็หาได้ง่ายสะดวกแก่การแสวงหาเลี้ยงชีวิต แต่ก็ย่อมมีสมัยที่อาหารขาดแคลนข้าวกล้าเสียหายบิณฑบาตหาได้ยากไม่สะดวกแก่การแสวงหาเลี้ยงชีวิต อันหนึ่งในสมัยที่อาหารขาดแคลนพวกมนุษย์ย่อมหลั่งไหลไปในที่ที่มีอาหารหาง่าย ในที่นั้นย่อมมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกัน เมื่อมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกันจะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าชัด ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้วแม้ในสมัยที่เกิดทุพภิกขภัยก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่3นี้ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง มีสมัยข้าวยากหมากแพงตอนนี้ประเทศไทยก็เจอไกลๆของแพงขึ้นในหลายๆอย่างปุ๋ยเคมีที่จะใส่นาข้าวก็แพงขึ้นมากค่าน้ำมันแพงขึ้นแต่ราคาข้าวเปลือกเท่าเดิมค่าแก๊สหุงต้มก็ราคาขึ้นค่าไฟก็ขึ้นของแพงแพงทุกสิ่งอัน เห็นพระสูตรนี้แล้วก็เลยนึกถึงเลยว่าเนี่ยภายในอนาคตจริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ไกลเราละ มันค่อยๆขยับเข้ามาละดังนั้นอันนี้ภายในอนาคตข้อที่3ถ้าใครยังไม่ถึงภัยข้อนี้ก็ต้องรีบทำความเพียรเพราะมันมีโอกาสมาถึง ส่วนใครที่เจอภัยข้อนี้แล้วก็ต้องเร่งกระทำความเพียรให้มากขึ้นเพราะเมื่อเราเข้าถึงธรรมที่ควรเข้าถึงแล้ว เมื่อเราบรรลุธรรมที่ควรบรรลุแล้วเราก็จะอยู่เป็นผาสุก ต่อไปข้าวยากหมากแพงเราก็ไม่หวั่น ข้อต่อมาภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกันเข้ากันได้ดีดังน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแสดงความรักใคร่กันอยู่ แต่ย่อมมีสมัยที่มีภัยมีความปั่นป่วนในดงประชาชนวุ่นวาย และเมื่อมีภัยมนุษย์ย่อมหลั่งไหลไปในที่ที่ปลอดภัย ในที่นั้นย่อมมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกัน เมื่อมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะมีการอยู่พลุกพล่านกัน จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าชัดก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้วแม้ในสมัยที่มีภัยก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่สี่นี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง สมัยที่มนุษย์ทะเลาะเบาะแว้งกันมีภัยเกิดขึ้นสมัยนี้เราก็เจอกันแล้ว แต่คงไม่ใช่ประเทศของพวกเราแต่เป็นประเทศอื่น ถึงเหตุการณ์เกิดที่ประเทศอื่นพวกเราก็อาจจะโดนหางเลขบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่านะภัยอันเกิดจากการที่มนุษย์ทะเลาะวิวาทกันเนี่ยมันจะขยายต่อไปไหมหรือมันจะจำกัดวงอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มที่ทะเลาะกัน แต่ถ้ามันขยายขึ้นมากลายเป็นกลุ่มใหญ่มากขึ้น เราเตรียมพร้อมที่จะรับมือหรือยัง เราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยนั้นหรือยัง สิ่งที่เรายังไม่ถึงเราไปถึงหรือยังเพื่อทำให้เราอยู่เป็นผาสุกนะแม้ในคราวที่มีภัยเกิดขึ้น ข้อสุดท้ายภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบัดนี้สงฆ์ทั้งหลายเป็นผู้พร้อมเพรียงกันชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกันมีอุเทศร่วมกันอยู่เป็นผาสุก แต่ก็ย่อมมีสมัยที่สงฆ์แตกกัน ก็เมื่อสงฆ์แตกกันแล้วจะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าชัด ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้วแม้ในสมัยที่สงฆ์แตกกัน ก็จะอยู่เป็นผาสุก ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่5นี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ข้อที่5ก็คือสงฆ์แตกกัน เวลาพระทะเลาะกันเราลองดูก็ได้ก็อย่างที่เคยได้ยินได้ฟัง พอพระทะเลาะกันเวลาเราเข้าไปหาเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าสมมติสองรูปไม่ถูกกันเราไปหารูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งก็จะ เผารูปที่สองให้ฟัง เราไปหารูปที่สองรูปที่สองก็เผารูปที่หนึ่งให้ฟังถ้ากลายเป็นว่า ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังธรรมอะไรเลย ฟังแต่ท่านระบายท่านเผาคนนั้นคนนี้ให้ฟัง ก็กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ใส่ใจถึงคำสอนของพระเจ้าก็ยากก็จะมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันและสุดท้ายประโยชน์ก็ไม่เกิดขึ้นกับเราผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละ อันนี้ก็คือภัยในอนาคตทั้ง5ข้อ พระองค์จึงตรัสสรุปตอนท้ายว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคต5ประการเหล่านี้แหล ควรเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ดังนั้นภายในอนาคตใครเจอไปแล้วก็ต้องรีบเพราะถ้าเราไม่รีบก็เดี๋ยวถ้ามันหนักขึ้นหนักขึ้นทีนี้อยู่กันลำบากเวลาคนทะเลาะกันเวลาอาหารมันหายาก ลำบากพอสมควรนะลำบากในการใช้ชีวิตแล้วจะไปใส่ใจถึงคำสอนจะไปปฏิบัติธรรม มันก็ยากขึ้นไปอีก ดังนั้นตอนนี้ภัยเรายังไม่เจอครบทั้ง5ข้อเราก็ต้องเร่งบางคนเจอภัยอันเกิดจากความแก่เฒ่าแล้วนะอันนี้ก็ต้องเร่ง ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้พอแก่ชรามานะการจดจำสิ่งต่างๆมันไม่ได้ดีเท่าเดิมมันจะมาให้ธรรมะกับพวกโยมแม่โยมอาที่เนี่ยสอนเช้าไปใช่ไหมตกเย็นมาถาม ส่วนใหญ่ลืมตอนเย็นสอนธรรมะเรื่องนี้ไปตอนเช้ามาถามส่วนใหญ่ลืมแต่พอคุยกันไปกันมาธรรมะข้อนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนเคยได้ฟังมาแล้วเราเป็นกันอย่างนั้นไหมถ้าเป็นกันอย่างนั้นแล้วก็ต้องรีบเลยนะว่าถ้าปล่อยอายุให้มันยืดออกไปอีก ความสามารถในการจดจำเราก็อาจจะยิ่งถอยไปมากกว่านี้ และทีนี้ก็ลำบากเลย ดังนั้นมันยังมาไม่ถึงเราเราก็ต้องเร่งความเพียร หรือภัยอันความเกิดจากความเจ็บไข้เหมือนกัน โยมอาอาตมาที่มานั่งสมาธิเกือบทุกวันเนี่ยก็เจอปัญหาว่าอุบัติเหตุรถชน มอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์ชนเสร็จก็สลบ ก็เจ็บพอสมควรนะหัวไม่แตกแต่ปูดตาเขียวแล้วก็มึนอยู่หลายวันก็เห็นเลยว่าพอความเจ็บไข้ครอบงำแล้วมันจะนึกถึงคำสอนพระเจ้าก็ลำบาก หรือบางทีนึกถึงพระสูตรได้แต่มันก็ความเจ็บปวดมันแทรกเข้ามา แต่ภาวนามันก็ทำลำบากขึ้นและเขาก็เห็นประจักษ์ด้วยตัวเองตรงนี้อาตมาก็ว่าเป็นมุมดีเมื่อไหร่ก็ตามเขาบอกว่าถ้าเขาไปใส่ใจความเจ็บปวดมันก็ปวดมากขึ้นแต่ถ้าเขาไม่ใส่ใจความเจ็บปวดไม่สนใจมันกลับมาอยู่กับการภาวนา ความเจ็บปวดมันบรรเทาเบาบางลงหรือบางครั้งมันหายไป คำว่าหายไปในที่นี้ไม่ใช่ว่า มันไม่มีความปวดอยู่ มันมีแต่แค่เราไม่รู้สึก ถ้าใครจำพระสูตรที่พระเจ้าตรัสว่าถ้าเราไม่เพลิดเพลินในเวทนาทั้งเป็นสุขเป็นทุกข์หรืออทุกขมสุขเวทนาก็จะเป็นของเย็น เราจะไม่ไปสุขไปทุกข์กับมันเราก็จะสามารถอยู่กับวิหารธรรมของเราได้ ก็ดีว่าโยมอาเขาก็เป็นพยานในคำสอนของพระเจ้าด้วยตัวเขาเองก็เป็นปัจจตังรู้ได้ด้วยตัวเองล่ะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องสอนมากล่ะเห็นด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ที่ตัวเองไม่ไปสนใจไม่ไปเพลิดเพลินมันก็เบา แต่ถ้าเมื่อไหร่ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ ใครจะเอาสูตรนี้ไปใช้ดูก็ได้ ซึ่งก็เป็นไปตามพระสูตรนั่นแหละ เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้วจักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียวจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกาย นี่ จำตรงนี้ให้แม่น แล้วก็พยายาม อันนึงที่พระเจ้าให้เห็นก็คือตามเห็นความไม่เที่ยงตามเห็นความเสื่อม ตามเห็นความจางคลายตามเห็นความดับ ตามเห็นความสลัดคืนอยู่ในกาย อยู่ในสุขเวทนาอยู่ในทุกขเวทนาหรืออยู่ในอทุกขมสุขเวทนา เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดเจนมากขึ้น การที่เวทนามันไม่เที่ยง การที่กายมันไม่เที่ยงการที่กายมันเสื่อมเวทนามันเสื่อม การที่ความจางคลายในเวทนามันเกิดขึ้น การที่เวทนามันดับการที่เราวางเวทนาได้แบบชั่วครั้งชั่วคราว นี่เราก็จะชัดเจนมากขึ้น เราก็จะไม่ต้องเชื่อใคร เพราะเราได้ประจักษ์ด้วยตัวเองแต่เราเชื่อมั่นเพราะว่า เราเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาถ้าใครเคยผ่านประสบการณ์พวกนั้นแล้วก็น่าจะเห็นไม่ต่างกัน ก็ถือว่าได้ประโยชน์ เราฟังธรรมะไปด้วยประพฤติปฏิบัติไปด้วยและได้มีโอกาสประสบเหตุการณ์ที่ได้เอาธรรมะมาใช้ และเมื่อมันยิ่งเห็นผลตามตัวบทพยัญชนะที่พระเจ้าท่านตรัส เราก็จะยิ่งเกิดความมั่นใจศรัทธาอันอย่างลงมั่นเราก็จะค่อยๆมั่นคงยิ่งขึ้น ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่าภายในอนาคตไม่ใช่ว่ารอแบบว่าอีกหลายเดือนหลายปีไม่จำเป็นอาจจะเจอกันเร็วๆนี้หรืออาจจะเจอกันอยู่แล้วก็ได้ แต่เราอาจจะคิดไม่ถึงว่าเนี่ยพระเจ้าตรัสว่ามันเป็นภัย